إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาวิก เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ป้องกันเชื้อไวรัส ฟาวิก
บิสมิลลาฮิอัลฮัมดุลิลลาฮ์ศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาฮ์วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะลาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ครับมาพบกันในยามเช้านะฮะกับการ เรียน การอธิบายอัลกุรอานนะครับพี่น้องตามที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทานมาให้กับเราคือแน่นอนเรามีสารจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์ทรงส่งมาให้เป็น เป็นทางนำชีวิตของเราเราจึงต้องสมควรอย่างยิ่งนะพี่น้องที่เราจะมาทำความเข้าใจกันว่าในสารฉบับนี้เนี่ยก็คืออัลกุรอานนี้เนี่ยอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงตรัสไว้กับกับพวกเราอย่างไรแล้วพระองค์ทรงกล่าวไว้กับ บรรดาผู้ที่มีศรัทธาเนี่ยแล้วก็กล่าวเป็นคำเตือนเนี่ยพระองค์ได้ทรงสอนไว้อย่างไรนะพี่น้องและในอัลกุรอานเนี่ยมีอยู่หลายๆมีอยู่หลายๆหลายๆกฎเกณฑ์นะแล้วก็มีอยู่หลายๆรูปแบบนะมีทั้งสิ่งที่เป็นเรื่องเล่ามีทั้งสิ่งที่เป็นประวัติศาสตร์มีทั้งสิ่งที่ เป็นการกล่าวถึงวันกิยามะห์แล้วก็มีทั้งสิ่งที่เป็นอะห์กามเป็นกฎเกณฑ์ต่างๆที่ให้เราได้นำมาสู่การดำเนินชีวิตและในวันนี้นะพี่น้องเราอยู่ในอายะที่สามสิบเอ็ดของซูเราะห์อันนิสาอัลเลาะห์ตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่าอินตัจตะนิบูกะบาอิรมาตุนฮาวนะอันฮุนุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุม วะนุดคิลกุมมุดคลันกะรีมา พระองค์ทรงตรัสไว้ในอายะนี้ว่า อินตัจตะนิบูกะบาอิรมาตุนฮาวนะอันหากว่าพวกเจ้าทั้งหลายได้ได้ออกห่างนะอินตัจตะนิบู ออกห่างจากบรรดาบาปใหญ่ที่พวกเจ้าทั้งหลายได้ถูกห้าม จากบาปใหญ่นั้นเนี่ยนุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมเราก็จะให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้น ออกห่างเราจะให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ได้เราทำการทำการลบบาปต่างๆของพวกเจ้าให้กับพวกเจ้าวะนุดคิลกุมมุดคลันกะรีมาแล้วเราก็จะให้พวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ได้เข้าไปสู่อะไรฮะมุดคลันกะรีมาก็คืออัลญันนะห์ไปสู่ สวงสวรรค์ที่พระองค์ได้ทรงเตรียมไว้ให้กับเราในอายะนี้เนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงแบ่งบาปออกเป็นสองประเภทนะซึ่งการที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงกล่าวถึงบาปที่สิ่งที่ตรงกันข้ามบ่งบอกให้รู้ถึงสิ่งที่อะไรฮะ การที่พระองค์ได้ทรงกล่าวถึงสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยบ่งบอกให้เรารู้ว่ามีสิ่งที่ตรงกันข้ามก็คือการที่พระองค์ได้บอกว่าอินตัจตะนิบูกะบาเอรหากพวกเจ้าทั้งหลายนั้นได้ออกห่างจากบาปใหญ่กะบาเอรแสดงว่าในบาปนั้นมีกะบาเอรแล้วก็มีซอกอเอรมีสิ่งที่เป็นเป็นทั้งบาปเล็กแล้วก็มีสิ่งที่เป็นทั้งบาปใหญ่นะในสิ่งที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงทำการห้ามเราอัลเลาะห์ก็จะทรงลบล้างบาปให้กับเราบรรดาบาปต่างๆนะเพราะนั้นพี่น้องมีหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนบีได้บอกว่า อัสศอลาวาตุลคอมส์อัลจุมอะห์อิลัลจุมอะห์การละหมาดห้าเวลาแล้วก็จุมอะห์หนึ่งจุมอะห์คือวันศุกร์จากวันศุกร์หนึ่งไปสู่อีกวันศุกร์หนึ่งรอมฎอนอิลารอมฎอนแล้วรอมฎอนหนึ่งไปสู่อีกรอมฎอนหนึ่งมุกัฟฟิราตุนลิมาบัยนะฮุนมุกัฟฟิราตุนลิมาบัยนะฮุมามัจตุนิบะติลกะบาอิร ถือเป็นสิ่งที่จะไปลบล้างบาปที่อยู่ระหว่างนั้นตราบใดที่เขาไม่ได้ตราบใดที่เขาได้ออกห่างจากบาปใหญ่ เพราะนั้นพี่น้องความดีต่างๆนั้นเนี่ยจะไปไปทำการลบล้างลบล้างบาป ที่เป็นที่เป็นบาปเล็กถ้าหากว่าเราได้ออกห่างจากจากบาปใหญ่แล้วเราก็จะได้ เข้าสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นในในในอายะนี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าเราจะต้องเรียนรู้ว่าสิ่งไหนคือบาปใหญ่ แล้วก็สิ่งไหนคือบาปเล็กเพื่อเราจะได้รู้ว่าบาปอันไหนที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ทรงทำการอภัยให้และหนึ่งใน หนึ่งในหนังสือที่ทำการพูดถึงเรื่องของบาปใหญ่เนี่ยนะก็คือหนังสือของอิหม่ามซะฮะบี ที่ตั้งชื่อว่าอัลกะบาอิร ตั้งชื่อว่าบาปใหญ่สิ่งที่เป็นบาปใหญ่และอิหม่ามซะฮะบีได้ได้กล่าวในหนังสือเล่มนั้นเนี่ยประมาณเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบกว่าบาปแล้วท่านก็ได้บอกว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในสิ่งที่อิหม่ามซะฮะบีได้ทำการรวบรวมมานะถ้าหากว่าพี่น้องครับบางครั้งบางทีอาจจะอาจจะมีคนถามว่าบาปใหญ่คืออะไรเพราะเวลาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่าอินตัจตันิบูกะบาอิรมาตุนฮาวนะอันนุกัฟฟิรอันกุมซัยอาติกุมนุดขิลกุมมุดคาลันกะรีมาหากพวกเจ้าทั้งหลายได้ได้ออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ที่พวกเจ้าได้ถูกห้ามจากสิ่งนั้นเนี่ย เราจะลบล้างบาปให้แล้วเราก็จะพาพวกเจ้าได้เข้าสวรรค์พี่น้องอันนี้คือนี่คือความสำเร็จความสำเร็จของมนุษย์ในการที่เขาจะได้ประสบความสำเร็จในการเข้าสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในใน ในโลกหน้าแล้วก็ในบั้นปลายชีวิตของเขาแล้วก็คือบ้านที่ถาวรที่เขาจะได้อยู่ในอยู่ในอยู่ในสวงสวงสวรรค์เพราะฉะนั้นจึงจึงมีคำถามขึ้นมาว่า อะไรคือบาปใหญ่ พี่น้องครับบรรดาอุลามะได้ ได้ทำการ พยายามทำการอธิบายเรื่องของบาปใหญ่ว่าบาปใหญ่ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงได้ทรงห้ามเราเนี่ยหรือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าเป็นบาปใหญ่เนี่ยมีอยู่มีอยู่กี่ประเภทได้มีมีหะดีษจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มีการพูดถึงบาปใหญ่เนี่ยบางหะดีษท่านนบีได้บอกว่าบาปใหญ่นั้นสามประการบางหะดีษท่านนบีบอกว่าสี่ประการบางหะดีษท่านนบีบอกว่าเจ็ดประการบางหะดีษท่านนบีบอกว่า บอกว่าเก้าประการมีหะดีษอยู่หลายๆบทที่พูดถึงบาปใหญ่ซึ่งอันนั้นเนี่ยไม่ได้หมายถึงการไม่ได้หมายถึงการนับว่าบาปใหญ่นั้นมีแค่นั้นเพราะอะไรฮะหะดีษหลายๆบทบ่งบอกให้รู้ว่าท่านนบีเนี่ยเวลาท่านนบีได้สอนบรรดาซอฮาบะห์เนี่ยแล้วท่านได้มีการบอกจำนวนก่อนหน้านั้นเนี่ยเพื่ออะไรฮะเพื่อให้บรรดาซอฮาบะห์ได้เตรียมตัวเตรียมตัวในการรับความรู้แล้วก็เตรียมตัวในการแล้วก็เป็นการง่ายในการท่องจำ อย่างในหะดีษบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะลาอุนับบิอุกุมบิอักบรินกะบาอิร ท่านนบีได้บอกว่าฉันจะบอกพวกเจ้าไหมว่าบาปใหญ่ที่สุดนั้นคืออะไรอักบัรอันกะบาอิร บาปใหญ่ที่สุดคืออะไรคือบาปที่นับว่าเป็นบาปใหญ่ของบาปใหญ่อีกทีนึง นะก็คือใหญ่ที่สุด กุลนาบะลายารอซูลุลลอฮ์บรรดาซอฮาบะห์พากันบอกว่า ได้เลยโอ้ท่านรอซูลของอัลลอฮ์คือเราอยากจะรู้ว่าอะไรที่มันเป็นบาปใหญ่บ้างกอล อัลอิชรากุบิลลาห์วะอุกูกุลวาลิดัยน์ ท่านนบีได้บอกว่าบาปใหญ่ที่สุดก็คือการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการที่เราเอาสิ่งหนึ่งสิ่งใดมาเทียบเคียงกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องการตั้งภาคีไม่ใช่ไม่ใช่การปฏิเสธอัลลอฮ์นะอันนี้เราย้ำอยู่บ่อยๆว่า ให้เราได้ทำความเข้าใจว่าการตั้งภาคีเนี่ยไม่ใช่การปฏิเสธอัลลอฮ์เพราะอะไรพี่น้องทำไมเราต้องมาย้ำกันเพราะเวลาที่เราเข้าใจว่าการปฏิเสธอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือการตั้งภาคีมันทำให้เราเข้าใจว่าการที่เรารู้จักอัลลอฮ์ถือเป็นการพอเพียงแล้วแต่ไม่ใช่เลยพี่น้องพวกมุชริกีนในสมัยท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยเขารู้จักอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็ยอมรับว่าอัลลอฮ์ตะอาลานั้นเป็นผู้ที่สร้างพวกเขาวะลาอินซันตุมมันคอละกะฮุมละยะกูลุนนัลลอฮ์หากพวกเขาทั้งหากหากเจ้าถามพวกเขาทั้งหลายว่าใครสร้างพวกเจ้ามาเขาจะบอกว่าอัลลอฮ์วะลาอินซันตุมมันคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ ละยะกูลุนนัลลอฮ์หากเจ้าถามพวกเขาว่าใครกันผู้ที่สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินมาพวกมุชริกีนก็จะบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพวกมุชริกีนยอมรับในอัลลอฮ์ สุญูดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ มีการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการขอต่อสิ่งอื่นพร้อมกับการขอต่ออัลลอฮ์ เวลาที่เขาไปขอต่อรูปปั้นเขาไม่ได้เลิกขอต่ออัลลอฮ์นะพี่น้องพวกมุชริกีนเนี่ยขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาด้วยแล้วก็ไปขอต่อรูปปั้นด้วยเวลาที่เขาขอต่อ ผีสางนางไม้ขอต่อยินขอต่อชัยฏอนอะไรต่างๆเขาก็ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยในบางอายะห์อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าฟะอิซารอกิบูฟิลฟุลกิดะอุลลอฮะมุคลิซีนะละฮุดดีนฟะลัมมานัจญาฮุมอิลัลบัรอิซาฮุมยุชริกูนและเมื่อพวกเขาทั้งหลายได้ ได้ขี่เรือเรือออกทะเลไป เขาก็ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ตะอาลาอย่างที่มีความบริสุทธิ์ใจนี่คือพวกมุชริกีนนะพี่น้องพวกมุชริกพวกที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาสิ่งอื่นมามีส่วนร่วมเวลาที่เขาออกเรือทะเลไปเนี่ยมันอยู่ในความมืดแล้วก็อยู่ในความหวาดกลัวเขาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างมีความบริสุทธิ์ใจต่อพระองค์แต่ฟะลัมมานัจญาฮุมอิลัลบัรอิซาฮุมยุชริกูนเวลาที่พระองค์ได้ทรงให้เขาได้รอดพ้นมา ขึ้นฝั่ง อิซาฮุมยุชริกูนมันก็ไปขอต่อสิ่งอื่นพร้อมกับการขอต่ออัลลอฮ์ตะอาลาเหมือนเดิม นะเพราะฉะนั้น ชิริกที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกเป็นบาปใหญ่นี่ก็คือการเอาสิ่งอื่นมามีส่วนร่วมกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและหนึ่งในสิ่งที่เป็นชิริกที่เป็นสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ที่สุดที่อัลลอฮ์ตะอาลาที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ในหะดีษนี้ก็คืออะไรฮะคือการขอต่อคนตาย การขอจากคนตายนะการเซ่นไหว้กับคนตายอัลลอฮ์ตะอาลาบอกว่าฟะศ็อลลิร็อบบิกะวันฮัรจงละหมาดเพื่ออัลลอฮ์เพื่อผู้อภิบาลของเจ้าและจงเชือดก็คือจงเชือดก็เชือดเพื่ออัลลอฮ์ตะอาลาเพราะฉะนั้นใครที่เคยเชือดต่อต่อกูโบนะจะต่อกูโบเป็นกูโบโตตะเกียกูโบโตระยองกูโบโตอะไรก็ตามให้เราออกห่างจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซะใครที่เคยขอต่อ สิ่งนั้นขอต่อสิ่งนี้เนี่ยให้เราออกห่างจากการขอต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่า วะอิซาซะละกะอิบาดีอันนีฟะอินนีกอรีบอุญีบุดะอวะตัดดาอิอิซาดะอานเวลาที่บ่าวของฉันถามเจ้ามุฮัมมัด ถึงฉันก็ให้บอกว่าฉันนั้นอยู่ใกล้แล้วฉันจะตอบรับดูอาของผู้ที่ขอดูอาต่อฉัน เวลาที่เขาได้ทำการขอดูอา นะเพราะนั้นให้เรารู้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น รอรับการขอดุอาจากเราและพระองค์ไม่ได้ต้องการให้ใครมาตั้งภาคีใดๆต่อพระองค์ ท่านนบีได้บอกได้บอกถึงบาปใหญ่ว่าอิชรอกบิลละห์การตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะอุกูกุลวาลิดัยนประการต่อมาก็คือการ อะไรฮะการเนรคุณต่อพ่อแม่ เพราะนั้นนี่คือบาปใหญ่อัลลอฮ์ได้ท่านนบีได้กล่าวว่าในหะดีษบทนี้การทำการเนรคุณต่อพ่อแม่หลังจากการตั้งภาคีต่ออัลลอฮ์คือเช่นกันนะอัลลอฮ์ตะอาลาได้ทรงกล่าวไว้ในในในอายะในสุเราะห์อิสราอายะในสุเราะห์บะเกาะเราะห์ที่พระองค์ได้กล่าวถึงการอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์และ ให้ออกห่างจากการแล้วก็แล้วก็การทำความดีต่อพ่อแม่นะดังดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาทรงบอกว่าวัศอยนันอินซานนบีว่าวัศอยนันอินซาน ดังที่อัลลอฮ์ตะอาลาได้บอกว่าได้ได้ได้กล่าวถึงวะบุดุลลอฮ์วะลาตุชริกูบิฮิชัยอาจงทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วอย่าทำการตั้งภาคีใดๆกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะบิลวาลิดัยนิอิห์ซานาแล้วก็จงทำความดีต่อพ่อแม่ วะวัศอยนันอินซานะบิวาลิดัยนิอิห์ซานาและพระองค์ได้ทรงทำการ เตือนวะซียะห์กับบรรดามนุษย์ว่าให้ทำความดีต่อพ่อแม่ ในสิ่งที่ดีๆเพราะฉะนั้นการทำความดีต่อพ่อแม่เป็นอิบาดะห์ที่ประเสริฐหลังจากการที่เราทำอิบาดะห์ต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่เราได้ไม่ทำการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์และในหะดีษนี้ท่านนบีก็ได้บอกถึงการเนรคุณต่อพ่อแม่ เป็นบาปใหญ่หลังจากการที่เรามีการตั้งภาคีต่ออัลเลาะห์ตะอาลาพี่น้องแล้วหนึ่งในบาปใหญ่คือการเนรคุณต่อพ่อแม่นั้นเพียงแค่เราเรากล่าวคำว่าอุฟ คือแค่คำอุทาน ต่อหน้าพ่อแม่เนี่ยก็ถือเป็นหนึ่งในบาปใหญ่แล้วเพราะอัลเลาะห์ตะอาลาบอกว่าวะลาตะกุลละฮุมาอุฟ ฟะลาตะกุลละฮุมาอุฟอย่ากล่าวกับทั้งสองว่าอุฟนะ และพระองค์ได้บอกใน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 อายะนี้หลังจากที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่าอิมมายับลุกันนะอินนะกันกิบรอะฮะดูมาเอากิลาฮุมา เวลาที่พ่อแม่เนี่ยได้ถึงวัยชราจะทั้งสองคนหรือว่าจะคนเดียวก็ตามเจ้าอย่าใช้คำพูดแบบนี้กับกับ กับพ่อแม่เพราะอะไรพี่น้องเพราะว่าโดยมากแล้วเนี่ยคำพูดแบบนี้เนี่ยจะมาจากมาจะเอามาใช้กับเวลาที่พ่อแม่นั้นได้ได้แก่ชราไปแล้วก็ลูกได้โตมานะแต่ส่วนในวัยที่ลูกยังเป็นเด็กอยู่พ่อแม่ยังอยู่ในอยู่ในวัยที่ยังไม่แก่ชราเนี่ยสิ่งนี้จะไม่ค่อยเกิดขึ้นแต่ถ้ามันเกิดขึ้นก็ถือเป็นหนึ่งในบาปใหญ่เหมือนกัน ฟะกานะมุตตะกิอันฟะญะลัสแล้วท่านนบีก็ได้นั่งนั่งนั่งแบบที่เป็นการนั่ง เอกเนกนะ วะกอลอะลาวะชะฮาดะตัซซูรอะลาวะกอลุซซูรแล้วท่านนบีได้บอกว่าพึงทราบไว้เถิดว่าสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ต่อมาก็คือการเป็นพยานเท็จ การพูดเท็จ ในบางหะดีษท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อิจตานิบูอัสซะบะอัลมูบิกอตพวกเจ้าทั้งหลายจงออกห่างจากเจ็ด ประการที่เป็นความหายนะ แล้วท่านนบีก็ได้กล่าวถึงกล่าวถึงบาปใหญ่บางครั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถูกถามถึงบาปใหญ่ท่านนบีบอกว่าติส มีอยู่ทั้งหมดเก้าประการอิบนุอับบาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเป็นหนึ่งในซอฮาบะห์ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่มีความเก่งในเรื่องของวิชาตัฟซีรท่านได้เคยถูกถามถึงเรื่องกะบาเอรว่ามันมีอยู่เจ็ดประมันมีอยู่เจ็ดข้อหรือเปล่าอิบนุอับบาสได้บอกว่าฮิยะอิลัสซับอีนะอักรับมินฮาอิลัสซับ อิบนุอับบาสได้บอกว่ามันมีอยู่เจ็ดสิบประการน่าจะใกล้กว่าเจ็ดประการหมายความว่าบาปใหญ่นั้นที่อิบนุอับบาสได้บอกเนี่ยมีอยู่เจ็ดสิบประการนะน่าจะใกล้เคียงกว่าการที่บอกว่ามีแค่เจ็ดประการในบางรายงานของอิบนุอับบาสได้บอกว่าฮิยะอิลัสซับอิมีอะอักรับมินฮาอิลัสอิลัสซับ อิบนุอับบาสได้บอกว่ามันน่าจะมีเจ็ดร้อยประการนะถือว่าเป็นทัศนะที่ใกล้เคียงกว่าการที่บอกว่ามีเจ็ดประการ แต่ว่า ให้เรารู้ถึงกฎเกณฑ์ที่บรรดาอุลามะได้วางไว้นะว่าลากะบีเราะห์มะอัลอิสติฆฟารวะลาศอกีเราะห์มะอัลอิศรารถือว่าไม่มีบาปใหญ่ ถ้าหากว่าเราได้ทำการอิสติฆฟารขออภัยโทษต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งเป็นการขออภัยโทษการตอบัตตัวแบบครบชูรูตเงื่อนไขที่ บรรดาอุลามะได้ทำการวางไว้และหนึ่งในบรรดาอุลามะที่ทำการวางเงื่อนไขในการตอบัตตัวของเราก็คืออิหม่ามนะวะวี อิหม่ามนะวะวีได้บอกว่าเงื่อนไขในการ ตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจากสิ่งที่เป็นบาปใหญ่นั่นนะพี่น้องคือหนึ่งการที่เราเราต้องเสียใจในสิ่งที่เราได้กระทำไปสองละทิ้งบาปนั้นโดยเด็ดขาดและสามจะต้องตั้งใจตั้งมั่นว่าเราจะไม่กลับไปทำบาปนั้นอีก อันนี้คือสิทธิระหว่างเรากับอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่แต่ถ้าเป็นฮักกุลอาดัมสิทธิของมนุษย์ด้วยกันอีกประการหนึ่งเพิ่มขึ้นมาเป็นประการที่สี่ก็คือการที่เราเอาเอาสิ่งที่เราละเมิดเขาเนี่ยไปคืนเขา ถ้าหากว่าเป็นสิ่งของเอาไปคืนเขาถ้าหากว่าเป็นคำพูดเป็นวาจาเราก็ไปขอมาอัฟกับเขานะแล้วก็ทำความดีแล้วก็หากว่าเราเคยพูดถึงเขาในมุมที่ไม่ดีก็ให้เรามาพูดถึงเขาในมุมที่ดีให้ให้มากกว่าที่เราเคยพูดถึงเขาใน ในมุมที่ไม่ดี อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัล ได้กล่าวถึงกล่าวถึงบาปใหญ่นะท่านได้บอกว่าอัลกะบีเราะห์มะฮดูดะตุนลามะดูดะ บาปใหญ่นั้นมีอยู่มีจำนวนมีจำนวนอยู่แต่ไม่ได้มีใครนับเอาไว้หมายความว่าไม่ใช่ว่ามีจำนวนตายตัวเท่านั้นเท่านี้นะฟะมากานะฟีฮัดดุนฟิดดุนยาเอาวะอีดุนฟิลอาคิเราะห์ฟะฮุวะกะบีเราะห์ อิหม่ามอะห์มัดบินฮัมบัลได้บอกว่าสิ่งใดก็ตามที่มี มีมีขอบเขตมีอะไรฮะมีฮัดก็คือมีบทลงโทษในโลกดุนยา ถือว่าเป็นหรือว่ามีบทลงมีบทลงโทษว่ากล่าวว่าจะโดนลงโทษในโลกอาคิเราะห์แบบนั้นแบบนี้เนี่ยสิ่งนี้ถือเป็นกะบีเราะห์คือมีฮัดในโลกดุนยาก็คือมีมีอะไรฮะมี มีขอบเขตในการลงโทษในโลกดุนยาหรือว่ามีบทที่บอกว่าจะโดนลงโทษในอาคิเราะห์แบบนั้นแบบนี้เนี่ยถือเป็นบาปใหญ่วะมาลาฟะลาและสิ่งใดที่ไม่ได้มีไม่ได้มีขอบตรงนี้ไม่ได้มีกรอบตรงนี้เนี่ยถือว่าไม่ อะห์มัดได้บอกว่าฟัซซินามัซลันกะบีเราะห์ การทำซินานั้นถือว่าเป็นเป็นบาปใหญ่เพราะอะไรฮะเพราะมันมีขอบเขตมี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 บทลงโทษอยู่ในโลกดุนยาว่าใครทำซินาถ้าเป็นคนที่ยังไม่เคยแต่งงานเฆี่ยนหนึ่งร้อยทีถ้าแต่งงานแล้วก็โดนขว้างจน จนตายวัสริกะกะบีเราะห์การ ขโมยของการขโมย ที่ถึงขอบเขตที่ศาสนาได้วางเอาไว้ถือว่าเป็นหนึ่งในกะบีเราะห์หนึ่งในบาปใหญ่เพราะอะไรฮะเพราะมีโทษวางไว้ในอัลกุรอานที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้ทรงทรงตรัสเอาไว้คือการการตัดมือวัลกอซกะบีเราะห์การใส่ร้ายคนที่ไม่ได้ทำซินาว่าเขาเป็นคนทำซินาหรือว่าการใส่ร้ายคนอื่น ว่าทำซินาโดยที่ไม่ได้มีหลักหลักฐานมายืนยันหรือว่าไม่ได้มีไม่ได้มีพยานมายืนยันตามจำนวนที่ศาสนาได้ ได้ทรงบอกเอาไว้ และได้มีคำพูดของเชคอุลอิสลามนะอิบนุตัยมียะห์ได้ได้ได้กล่าวถึงสิ่งที่เป็นบาปใหญ่นะท่านได้บอกว่ามารุตติบะอะลัยฮิอุกูบะตุนคอศะฮ์ดีนียะห์เอาดุนยาวียะห์ฟะฮุวะมินกะบาอิริซซุนูบสิ่งใดก็ตามที่ได้มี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 การระบุโทษเฉพาะในเรื่องศาสนาหรือเรื่องในเรื่องของดุนยาถือว่าเป็นหนึ่งใน หนึ่งในบาปใหญ่ วะมากานะฟีฮิมุจัรรัดุตตะฮรีมเอา มุจัรรัดุนนะฮ์ฟะฮุวะมินัสศะฆาอิรและสิ่งใดก็ตามที่มีมีเพียงแค่การการห้ามธรรมดา นะถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่เป็นบาปใหญ่แต่เราอย่าลืมนะว่าที่บรรดาอุลามะได้บอกว่าลากะบีเราะห์ มะอัตเตาบะห์วะลัสศะฆีเราะห์ มะอิสรารถือว่า ไม่เป็นบาปใหญ่ถ้าหากว่าเราได้ทำการตอบัตตัวจากบาปอันนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็ถือว่าไม่นับว่ามันเป็นเป็นสิ่งที่เป็นบาปเล็กถ้าหากว่าเราได้ทำสิ่งนั้นเนี่ย เป็นเป็นอะไรฮะทำเป็นประจำเพราะนั้นพี่น้องฮะบาปเล็กถ้าทำเป็นประจำมันก็จะกลายเป็นกลายเป็นสิ่งที่เป็นบาปใหญ่และสิ่งที่เป็นบาปใหญ่ถ้าเราทำการตอบัตตัวต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นพระองค์ก็จะทรงทรงทำการทำการอภัยให้กับเรานี่คือถือเป็น เป็นหนึ่งในความโปรดปรานจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะพี่น้องที่พระองค์ได้ ได้มีการมีการอภัยให้กับเราในบาปเล็กต่างๆและในการเอาโทษกับเราเนี่ยพระองค์ได้ทรงทรงอะไรทรงทำการเอาโทษในสิ่งที่เป็นที่เป็นบาปใหญ่และในบาปเล็กๆเนี่ย ได้มีความดีต่างๆที่ได้มาจะมาทำการลบล้างบาปที่เป็นบาปเล็กๆได้ก็คืออะไรฮะในหะดีษที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกนะอัสศอลาวาตุลคอมส์การละหมาดห้าเวลานะแล้วก็ การถือศีลอดเดือนรอมฎอนจุมอะห์อิลาจุมอะห์รอมฎอนอิลารอมฎอน นะรอมฎอนศุกร์หนึ่งไปสู่อีกศุกร์หนึ่งแล้วก็รอมฎอนหนึ่งไปสู่อีกรอมฎอนหนึ่งถือว่าเป็นการลบล้างบาปที่อยู่ระหว่างระหว่างสิ่งต่างๆเหล่านั้นหะดีษหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเจ้าเห็นไหมว่าพวกเจ้าคิดไหมว่าถ้าหากว่า มีแม่น้ำไหลผ่านมาหน้าบ้านพวกเจ้า แล้วพวกเจ้าได้ทำการอาบน้ำในแม่น้ำนั้นเนี่ยทุกวันวันละห้าครั้งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถามบรรดาซอฮาบะห์ว่าพวกเจ้าจะคิดไหมว่าคิดไหมว่ามันจะมีบาปอะไรมันจะมีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ไหมคือคนคนหนึ่งเนี่ยถ้ามีแม่น้ำไหลผ่าน อยู่หน้าบ้านเขาแล้วเขาก็อาบน้ำวันละห้าครั้งท่านนบีถามว่า จะมีสิ่งสกปรกหลงเหลือในตัวเขาอีกไหม บรรดาซอฮาบะห์ได้บอกว่าถ้าอาบวันละห้าครั้งเนี่ยไม่มีสิ่งสกปรกหลงเหลืออยู่ที่ตัวเขาเหมือนกันนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็เลยบอกว่าการละหมาดห้าเวลาก็เหมือนกันอัลลอฮฺตะอาลานั้นจะทำการอะไรฮะทำการลบล้างบาป จากการละหมาดห้าเวลาของเราเนี่ยลบล้างบาปให้กับเรานะเพราะฉะนั้นอัลลอฮฺตะอาลาได้ทรงตรัสได้ว่าอินนัสศอลาตะตันฮาอานิลฟะฮชาวัลมุนกัรแท้จริงการละหมาดนั้นมันไปยับยั้งจากสิ่งที่เป็นสิ่งอนาจารและสิ่งที่เป็นบาปเพราะฉะนั้นพี่น้องฮะให้เราเรา ออกห่างจากสิ่งที่เป็นที่เป็นบาปใหญ่แล้วการที่เราอยากจะออกห่างจากสิ่งที่เป็นบาปใหญ่เนี่ยสิ่งที่เราทำได้ก็คืออะไรฮะเรียนรู้สิ่งที่เป็นบาปใหญ่ นะ บรรดาอุลามะได้บอกว่าอารัฟตุชชัรลาลิชชัรลากินลิตตะวักีวะมันลัมยะอริฟิชชัรยะกอฟีฉันได้เรียนรู้สิ่งที่เป็นสิ่งที่มันไม่ดีเนี่ยเพราะว่าไม่ใช่ว่าฉันชอบสิ่งที่มันไม่ดีแต่ฉันเรียนรู้สิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเพราะว่าฉันกลัวว่าฉันจะไปทำสิ่งที่มันไม่ดีเพราะนั้นเรียนรู้สิ่งที่เป็นบาปใหญ่เพื่อเราจะได้รู้ว่าสิ่งใดบ้างที่อัลเลาะห์ตะอาลาไม่ทรงอภัยให้ในถ้าหากว่าเราไม่ทำการตอบัตตัวแล้วสิ่งใดบ้างที่ถ้าหากว่าเราเผลอพลั้งเผลอทำลงไปโดยที่เราไม่รู้ตัวเนี่ยหรือว่าเราพลาดพลั้งไปเนี่ยอัลเลาะห์ตะอาลาทรงอภัยให้เพื่อเราจะได้มั่นใจในการปฏิบัติอิบาดะห์ของเราแล้วก็หวังในสวรรค์ที่อัลเลาะห์ตะอาลาได้บอกว่ามนุษย์คิลกุมมุดคาลันกะรีมาแล้วเราจะเอาพวกเจ้าเข้าไปสู่การเข้าที่ทรงเกียรติก็คือการเข้าสู่สวรรค์ของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้เราก็คงฝากพี่น้องไว้แต่เพียงเท่านี้นะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะ หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงกับรายการกุรอานทางนำชีวิตสำหรับวันนี้ก็ศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.